ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นบรมครูของโลก เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงด้วยเสียงเกล้า เรามา ต่อกันในเรื่องของ พุทธประวัติ ซึ่งตอนที่ผ่านมาก็ได้เล่าพุทธประวัติในตอนที่ ชมพูทวีป การเกิดขึ้น การอุบัติขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนมาถึงตอนประสูติ ตอนนี้เรามาฟังเรื่องช่วงทรงพระเยาว์ ภาษา บาลีสันสกฤตคือดรุณวัย ดรุณวัยก็คือช่วงทรงพระเยาว์นั่นเองนะช่วงที่ท่านยัง อายุน้อย ท่านยังอายุน้อยก็เหมือนกับเราทั่วไปนี่แหละนะตามธรรมดาเนี่ยก็จะมีช่วงวัยที่เป็นวัยอายุน้อย เป็นวัยเรียน เป็นวัยรุ่น เป็นวัยมีคู่ครองเป็นวัยที่จะต้อง ตั้งหลักปักฐานชีวิตเป็นวัยที่มีครอบครัวสุดท้ายก็ถึงวัยแก่ชราต้องจากโลกนี้ไปเป็นธรรมดา หลังจากที่ พราหมณ์108คัดเลือกพราหมณ์เหลือแค่8พราหมณ์8ท่านนั้นเนี่ย ได้ทำนาย ทายทัก เอาไว้ว่า ถ้าพระราชกุมาร อยู่ครองเพศคฤหัสถ์ ถือครองเรือนเนี่ย จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ คำคำนี้นะคุณโยมนะสร้างความยินดีปรีดา สร้างความปิติปราโมทย์ให้กับองค์ พระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็น พระราชบิดาเป็นอย่างมาก เพราะอะไร พระราชบิดานี่เป็นพระราชา พระราชาก็คือปรารถนาต้องการให้พระโอรสหรือราชกุมารนี่ ครองบัลลังก์หรือเป็นพระราชาต่อจากพระองค์สืบสันติวงศ์นั่นเอง ได้ยินคำทำนายว่าจาก ถ้าครองเรือนหรือเป็นฆราวาสเนี่ยจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ปรารถนา ว่าสักกะชนบทซึ่งเป็นอาณาจักรเล็กๆเนี่ย จะต้องยอมสยบต่ออำนาจของมหาอาณาจักร ที่ชื่อว่าแคว้นโกศล พระองค์จึง ปรารถนาว่า จะเห็นพระโอรสเนี่ย สร้างสักกะชนบท ให้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ในวันข้างหน้าตามคำทำนาย แล้วก็อยากให้มีอำนาจยิ่งใหญ่ เหนือแคว้นมหาอำนาจต่างๆในสมัยนั้นนะคุณโยมนะ แต่พระองค์ก็ยังทรงบั่นพระทัยเพราะ ทำนายออกมาเป็นสองใช่ไหมหนึ่ง ถ้าเป็นฆราวาสครองเรือนจักเป็น พระราชาจักรพรรดิ แต่ถ้าพระโอรสนั้นเนี่ย ถ้าทรงเลือกที่จะออกบรรพชา ถ้าบรรพชาหรือว่าบวชจริงๆเนี่ย หรือว่า พระโอรส มีจุดมุ่งหมายหลักอย่างเดียวอย่างสุดโต่งอย่างเดียวก็คือการ บรรพชาหรือว่าการได้บวช เป็นจุดหมายที่สำคัญกว่าการครองราชย์ตามคำทำนาย อย่างที่สองในมิติที่สอง พระองค์ เป็นกษัตริย์ จะต้อง มี พระราชหฤทัยที่เสียพระทัยอย่างแน่นอน ก็คือ ไม่อยากให้ออกบวช อยากให้ครองราชย์สืบสันติวงศ์ต่อพระองค์ จึง พยายามหาวิธีการต่างๆเพื่อที่จะให้ พระราชกุมารสิทธัตถะเนี่ย ได้มองเห็นทางเดียวเลยก็คือการครองราชย์ ให้อยู่ครองเรือนให้เป็นฆราวาสอยู่อย่างนี้ ทรงกระทำทุกวิถีทางเลยนะคุณโยมนะ หาวิถีทางหาทุกหนทางเลย เพื่อป้องกัน พระราชโอรสเนี่ย มิให้มีพระทัยที่จะน้อมไปทางการเบื่อหน่าย จนต้องหาทางออกด้วยการไปบวชหรือไปบรรพชา เห็นไหม ซึ่งปัจจุบันนี้ พ่อแม่ครอบครัวผู้ปกครอง ถ้าอยากให้ลูกหลานเติบโตได้ดีมีสุขตามที่ปรารถนาก็จะปลูกฝังในสิ่งที่ลูกๆเนี่ย จะต้องเป็นในอนาคต ปลูกฝังให้ลูกเป็นครู เป็นตำรวจเป็นทหารอะไรก็ว่าไปเราสามารถปลูกฝังได้ แล้วก็ในอนาคตอยากจะให้เขาเป็นอะไร เราก็น้อมนำสิ่งนั้นๆมาให้เขานี่ ได้ซึมซับแล้วก็ซึมซาบมากๆโบราณ คนอีสานนี่ เวลา แขวนลูกนอนบนเปลเนี่ยคนอีสานเขาจะมีดินสอไม้บรรทัดสมุด วางลงไปในเปลให้เด็กนั้น ให้เด็กเรียนหนังสือเก่งให้เด็กอ่านตลับตำรา ถ้าอยากให้ลูกเป็นครู นะ ต้องมีอะไรบ้างถ้าอยากให้ลูกเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นทหาร ปลูกฝังลูกเป็นอะไรบ้าง เพื่ออนาคตเขาจะได้มี แนวคิดมีเส้นทางมีทัศนะมีคติ ในสิ่งนั้นๆนะที่เขาอยากจะเป็นแต่พ่อแม่อยากให้เป็นด้วย เช่นเดียวกัน พระเจ้าสุทโธทนะนี่ก็ หาวิธี เพื่อที่จะให้ สิทธัตถกุมารนี่ ไม่ให้น้อมจิตในความเบื่อหน่ายที่จะไปบรรพชาไปบวช พระองค์ก็เลยรับสั่งให้ ข้าราชบริพารเนี่ย บำรุง บำเรอ โลกียสุข โลกียสุขโลกุตตรสุขโลกียสุขก็คือสุขแบบทางโลก โลกุตตรสุขคือ สุขแบบ โลกียสุขโลกุตตรสุขก็คือสุขที่เกิดจากการพ้นโลก ก็คือสุขทางธรรมนั่นเอง พระองค์ทรงบำเรอโลกียสุขแก่พระราชกุมารพระสิทธัตถะ ราชกุมารอย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรที่จะ พระกุมารปรารถนาแล้วจะไม่ได้ เพราะว่าสิทธัตถะหมายถึงต้องได้ทุกอย่างตามสิ่งที่ปรารถนา ก็คืออยากได้อะไรต้องได้ และปรารถนาจะเป็นอะไรก็ต้องเป็นอย่างนั้น ปรารถนาอะไรจะต้องได้อย่างนั้น พระกุมาร แล้วก็ ทหารข้าราชบริพารต่างๆดูแลอย่างดีบำรุงมาเลยอย่างดีคือขัดใจไม่ได้ ห้ามขัดขวางในสิ่งใดๆพระกุมารนี่ถือว่าเป็น พยุพราช ผู้สุขุมารชาติอย่างยิ่ง คือผู้อ่อน หมายถึงว่า อ่อนแทบจะอ่อนต่อโลก คือ สัจธรรมความเป็นจริงต่างๆของมนุษย์นั้นแทบจะไม่ได้เห็นเลย แทบจะไม่ได้เห็นเลย มีบันทึกกล่าวไว้ว่า มีบันทึกกล่าวถึงเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราเป็นผู้ละเอียดอ่อนเห็นไหม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเอาไว้ นี่ภิกษุทั้งหลายเราเป็นผู้ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนมาก ละเอียดอ่อนที่สุด พระชนกนั้นรับสั่งให้ขุดสระโบกขรณี3 สระสำหรับการ ที่เรา จะได้อยู่พักอาศัยในพระราชวัง มีสระ3 สระ สระอุบลบัวขาบ สระปทุมบัวหลวง และสระ บุญทริกบัวขาวแต่ละสระนั้นก็จะมีดอกบัวที่สวยงาม มีคำกล่าวต่ออีกว่าไม่เพียงแต่เราจะใช้ไม้จันทร์แคว้นกาสีเท่านั้น ทั้งผ้าโพกเสื้อผ้านุ่ง ผ้าห่มของเราล้วนทำในแคว้นกาสี ซึ่งถือว่าเป็นผ้าที่ดีที่สุดในยุคนั้นก็คือผ้าจากแคว้นกาสี มีคนคอยกั้นเศวตฉัตรให้เราตลอดคืนตลอดวัน เห็นไหมพระองค์ทรงตรัสนะ ด้วยหวังว่า หนาวร้อนธุลียาก น้ำค้างอย่าได้กล้ำกลายเรา นะเป็นพระราชดำรัสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสและถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เพื่อ จะได้ เป็นที่ศึกษาและพระองค์ทรงตรัสเอาไว้พอถึงขณะใดขณะหนึ่ง ตรัสเอาไว้และกล่าวอ้างถึงว่าพวกเธอ เมื่อครั้งที่เราเยาว์วัยเนี่ย พระราชบิดาของเรานี่ได้ สร้างสระขึ้นมาอย่างงดงามใช้ของดีๆ ให้ติดอยู่ในโลกียสุข โลกียสุข เพื่อให้เรา ไม่ได้รู้สึกถึงความเบื่อหน่าย ให้มีความสุขและอยากครองเรือนนั่นเอง ถึงแม้ว่าพระราชบิดาจะ พยายามทุกวิถีทางนะคุณโยมนะเพื่อชักจูงองค์กุมาร สิทธัตถกุมารเนี่ย ให้ติดอยู่ในเสน่ห์ สิ่งยั่วยวนต่างๆ เพื่อให้ อยู่ในเพศของคฤหัสถ์ หรือฆราวาสผู้ครองเรือน มีความสุขมากๆ แต่ดูเหมือนว่า ความพยายามจะไม่สามารถทำลาย อุปนิสัย ใฝ่ธรรม ของพระราชกุมารนี้ได้ จะเห็นว่ามีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ซึ่งมี พิธี พืชมงคลแรกนาขวัญ พิธีพืชมงคลแรกนาขวัญมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเลยนะคุณโยมนะ ประเทศไทยเรายังยึด พิธีนี้เป็นพิธีที่สำคัญอยู่ พิธีเขาเรียกว่าพิธีมงคลแรกนาขวัญ ปัจจุบันประเทศไทยเราก็มีพิธีนี้เพื่อเป็นการเสี่ยงทายพระโคต่างๆใช่ไหม มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนะ ซึ่งมีจารึกไว้ในพระไตรปิฎกด้วย ครั้งหนึ่งที่มีการจัดงาน พืชมงคลแรกนาขวัญ พระเจ้าสุทโธทนะ เสด็จแรกนาด้วยพระองค์เอง แล้วก็โปรด ให้เชิญเสด็จ สิทธัตถกุมารไปด้วย ให้ตั้งประทับอยู่ภายใต้ต้นหว้า ในขณะที่ พระเจ้าสุทโธทนะ อยู่ในพิธีหรือกระทำพิธี แรกนาขวัญอยู่นั้นเนี่ยก็ให้โอรสสิทธัตถกุมารเนี่ยอยู่ที่ใต้ ต้นหว้าประทับอยู่ตรงนั้น พอถึงเวลาแรกนาขวัญ เหล่านางสนมพี่เลี้ยงนางนมก็พากันไปดูพิธีแรกนาขวัญกันหมดเลย ปล่อยให้ พระกุมารเพียงลำพังพระองค์เดียวเนี่ย ประทับนั่ง ลำพังพระองค์เดียว พระกุมารนั่งขัดสมาธินะคุณโยมนะ แล้วเจริญอานาปานสติกรรมฐาน ในขณะนั้นนะ ซึ่งอายุยังน้อยอยู่เลยนะ ได้ ปฐมฌาน ซึ่ง ปฐมฌานก็แสดงฤทธิ์เลย ขณะนั้นเป็นเวลาบ่าย จริงๆเวลาเที่ยงตรงนี้ เงาของต้นไม้ก็จะตรงใช่ไหมถ้าเวลาบ่ายนี้ เงาของต้นไม้ก็จะ ตกไปตามดวงอาทิตย์ ก็คือเฉียงไป 45 องศา อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะ ขณะนั้นเวลาบ่าย เงาของต้นไม้ต้นอื่นเนี่ย